สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นเนอะอัปเดตวิดีโอคอกแม่มะลิสองนะคะ ลูกค้าเนอะ วันนี้เขาอายุได้29วันแล้วนะคะ ลูกค้าเนาะก็มีทั้งหมด6ตัวนะคะ ผู้3เมีย3ตอนนี้ว่างผู้2เมีย3นะคะ ลูกค้าเนอะน้องจะพร้อมย้ายบ้านตั้งแต่วันที่17นะคะ มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ17มิถุนายนเนาะก็สามารถมาเลือกตัวน้องได้ที่ฟาร์มเลยค่ะท่านใดก็สนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วกันนะคะโอเคเนาะ วันนี้29วันแล้วเดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะแข็งแรงดีตัวไล่ๆกันเลยค่ะ ตัวแรกจะเป็นตัวเมียค่ะอ้วนเลยนะคะ ตัวที่2นะคะตัวผู้ค่ะ ตัวที่3นะคะตัวผู้ค่ะ ตัวที่4นะคะตัวผู้ค่ะ ตัวที่5นะคะ ตัวเมียค่ะเนาะตัวที่6นะคะตัวเมียค่ะ ขนเริ่มฟูฟูแล้วนะคะก็เริ่มหัดทานอาหารแล้วเดี๋ยวทานเก่งแล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะชุดนี้จะว่างตัวผู้2ตัวเมีย3นะคะโอเคเนาะ